แกนะคะที่เพื่อนๆเห็นนั้นที่เป็นตัวขาวๆแกค่ะ วันนี้มาขับรถชมวิวนกทองของอังกฤษนะคะเพื่อนๆ วิวทะเลมีแกอยู่ ครบๆนะคะ วันนี้วันเสาร์ คนขับรถว่างก็เลยได้มา ท่องเที่ยวรอบๆนกทองนะคะ อย่าพูดมากนะเพื่อนๆนะเจ็บคอขนาดเราไปเล่บรรยากาศสวยๆกันเลยดีว่า วิวสวยค่ะแถวนี้ ทางใต้ของอังกฤษนะคะก็เรียกว่านิวกีค่ะมันอยู่เขตทะเลแล้วก็ มีวิวนกทองอยู่ ครบๆ ที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คือ เป็นแฟลตนะคะ แถวๆนี้จะมีร้านอาหารมีเป็นโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวค่ะทางใต้ของอังกฤษ ว่างๆก็ มาถ่ายบรรยากาศสวยๆวันนี้ท้องฟ้าครึ้มนิดนึง นี่เป็นหมู่บ้านนะคะ อย่าเบื่อกันนะเพื่อนๆ พอมีแต่คลิปซ้ำๆ ฝากความคิดถึงไปถึงเพื่อนๆที่อยู่นครด้วยนะคะ แป้ว ตา พี่ออม แล้วก็น้องๆ เอียดซี่ บ่าวเอิญ ทุกคน วันนี้พี่จะพาน้องมานั่งรถเที่ยว เพราะว่าน้องๆไม่มีโอกาสได้มาที่นี่ก็ให้แลกันตามวิดีโอของพี่ก็แล้วกัน เท่ากับว่าพาไปเที่ยวเมืองนอกกันนะคะ ว่าเขาอยู่กันแบบปรือประเทศอังกฤษ เหมือนในนิยายที่เราเคยเห็นไหมได้แบบเนี้ย ทะเลมีคลื่นค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆที่เห็นกันไกลๆนั่นคือทะเล แถวนี้มีหอยนะ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่บางทีเราอาจจะลงไปแลว่ามีหอยแมงภู่ไหม ที่ปากเนี่ยเนาะ เดี๋ยว ค่อยมาว่านะหอยแมงภู่ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ช่วยกดติดตามให้ ตอนนี้ได้ 200 กว่าคนแล้ว ก็จะพยายามสู้ๆให้ถึง 1,000 คน ใครมียงมีญาติก็ช่วยบอกให้เข้ามาแล บางทีเขาจะติดใจได้กดติดตามให้นะ ฝากกัน คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะคะถ่ายกันสดๆ เพราะว่าเจ้าของคลิปตัดต่อไม่เป็น <laughs> เราขับเวียนเวียนเล่แถวๆนี้กันสัก10 นาที แต่ว่าหนังไทยมันไม่ค่อยได้เห็นมันชัดนะเนาะมันไม่เหมือนกับเรามาเอง นี่ดอกไม้เห็นมาเปื่อนๆข้างๆนั่น อันดอกไม้ป่าเพนะแต่สวย สวยมากแถวๆนี้ โอ้ยนก beautiful นะเรานี่เนาะ
Mm-hmm. Very nice.
beautiful
Scenery.
เราจะขับกันสัก12 นาทีนะในวิดีโอนี้จะได้เล่ไม่เบื่อ แต่ว่าเจ้าของช่องก็อยากได้ ชั่วโมงในการชมเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ4,000 ชั่วโมงกัน เพื่อนๆช่วยเล่กันให้ครบๆนะเพราะว่า คลิปนี้มันมีคุณภาพจริงๆก็คือมันได้แลวิวสวยถ้าเพื่อนๆเล่จนถึงตอนจบเลยมันจะได้เล่สวยๆนะบางคนเข้ามากดไอแค่ ไม่ถึงวินาทีก็คอมเมนต์ฝากช่องแบบนี้มันเป็นสแปมนะคะเพื่อนๆ เล่ให้จบแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็เจนจะกลับเข้าไป เยี่ยมช่องของเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปเล่ให้จบเหมือนกัน แต่เราบังคับกันไม่ได้นะของปนีนะแล้วแต่คนที่ชอบถ้าชอบก็ให้เล่ยาวๆ เดี๋ยวบังคับเพื่อนเพื่อนก็ กดออกเม็ด เพื่อนๆเลวิวที่แต่มันสวยอันสวยมาก วิว นี่ฟ้าฟ้านแค่เล็กอะ ฝั่งนี้สวยจริง เงียบนะคะแถวๆนี้จะไม่ค่อยมีบ้านคน พอเราพ้นหมู่บ้านตรงนั้นมาแล้วเมื่อกี้ก็ห้างแล้วไม่มีบ้านคนแล้วค่ะ แถวนี้คน ก็จะมาจอดรถแล้วก็เดินเล่นกันนะคะจริงๆแล้ว พอวันหยุดคนก็จะออกจากบ้านกันค่ะ อันนั้นคงนะคะที่ในท้องอันที่เห็น แต่ต้นยังเล็ก12 นาทีอันนี้ได้10 นาทีแล้ว ท้องกว้าง ในบ้านนะคะ บ้านเรากลางท้อง ไอ้นั่นท้อง ที่เอ็น เรื่องนั่นก็คือดอกเข้าไว้ทำน้ำมันนะคะ ชื่อตอนไหนเราก็ไม่รู้แต่ว่าเขาไว้สกัดน้ำมัน ทำเป็นน้ำมันพืชไก่ Start again. ขับรถเข้าป่า เราไปไหนกันอันนี้ นี่ที่ขับมาเพื่อนๆไม่ใช่รู้นี่ว่าไปไหนที่แต่ว่าขับเล่นนะให้เลวิวเฉยๆมันมีเวลาว่างก็เลยไม่รู้ทำคลิปอะไรดี ก็เลยมาให้เพื่อนๆเลบรรยากาศแถวนี้ว่าเลอยู่วันเลบรรยากาศ เลได้ไม่เบื่อเพื่อนๆ มันมีไล่ต่อที ใช่เลยถ้าเพื่อนๆไม่เบื่อก็กดไลค์ให้กันนะกดเข้าคอมเมนต์สักนิดติชมได้ คอมเมนต์นั้นเพื่อรับได้เพน รำคาญเสียงพูดเป็นปรึกก็ว่ากันได้ไม่ปรือเรายินดีเปิดรับความคิดเห็น อันนี้มาแค่แลกเปลี่ยนความสวยงามให้เพื่อนแลๆนะ บางคนเขาก็มาเที่ยวกันแหละที่ประเทศนี้ แต่เขาก็ไม่ได้เข้ามาลึกๆถึงบรรยากาศชนบทบ้านนอกอะไรแบบนี้ ประเทศไทยก็สวยอีกแบบหนึ่ง อยู่อันเปอเราก็ไม่เหมือน อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนอยู่บ้านเราอะนะ ความผูกพันอะไรมันบ้านเราดีกว่าตลอด ความรู้สึกกันคือบ้านเรามันดีกว่าอยู่แล้ว ถึงของเขาจะสวยพันพรือก็ เราก็รักบ้านเรานั่นแหละ แต่ที่มาที่นี่ก็คือแค่เป็นช่วงหนึ่งของชีวิต โอเคเพื่อนๆ คลิปมันพ้นแค่เดียว พ้นเป็น 12 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็เจนจะไปถ่ายอีกคลิปนึง คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ